พาชมบ้านพักที่เขาใหญ่ หมอโอ๊ค-โอปอล์พาชมบรรยากาศสบายอากาศที่เขาใหญ่บรรยากาศดีโรแมนติกเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยทีเดียว เป็นครอบครัวที่น่ารักมากสำหรับครอบครัวของพิธีกรสาวคนเก่งโอปอล์ปานิสรากับสามีสุดที่รักหมอโอ๊ค สมิธ อารยสกุล ที่ปัจจุบันมีลูกแฝดสุดน่ารัก แถมเก่งอีกด้วยน้องอลิน น้องอลันอายุ 7 ขวบหากใครติดตามอินสตาแกรมของโอปอล์หมอโอ๊คก็จะได้เห็นภาพความน่ารักกับทริป family อยู่บ่อยครั้งทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งในทริปนั้นๆ พ่อโอ๊คแม่โอปอจะแชร์เรื่องเล่ากับการเดินทาง พร้อมๆ กับลูกๆ ได้รับประสบการณ์ความรู้อย่างไรบ้าง ล่าสุดพ่อโอ๊คแม่โอปอแท็กทีมลูกๆน้องอลิน น้องอลันเช็คอินที่บ้านพักตากอากาศที่เขาใหญ่ และการไปครั้งนี้เด็กๆ ได้เดินป่าศึกษาเส้นทางธรรมชาติอีกด้วยจากภาพจะเห็นว่าเด็กๆ joy มาก และตื่นเต้นกับการเดินป่าครั้งแรก และนอกจากบรรยากาศของป่าแล้ว พ่อโอ๊คแม่โอปอยังได้เก็บภาพบรรยากาศของบ้านที่เขาใหญ่ มาให้ทุกคนได้เห็นอีกด้วยต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากๆ ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่หลายคนอยากไปเยี่ยมเยือนด้วยเลยนั่นคือต้นกัลปพฤกษ์ที่ออกดอกสีชมพูเต็มต้นบรรยากาศเหมือนยืนอยู่ใต้ต้นซากุระที่ญี่ปุ่นเลยทีเดียว ซึ่งแม่โอปอได้ลงภาพพร้อมกับบอกเล่าว่า ต้นกัลปพฤกษ์ที่บ้านเขาใหญ่สวยเหมือนดอกซากุระเลย ทางด้านหมอโอ๊คก็เก็บภาพมาฝากเช่นกัน